วันนี้ผมจะมาสอน ลง mod โกเลมครับ ก็เข้าไปเลยครับ อย่างแรกก็เข้าไปที่รูปประแจแล้วก็บวกสองครับ แล้วก็ เข้าตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เข้าที่เราโหลดมา mod mod โกเลมอ่ะ ผมโหลดอันนี้มาครับ นี่ครับ หน้าตาสมมติคนที่ เนี่ย ก็ กดตรงนี้แล้วก็กดอันท้ายมันจะได้ไม่เป็นวงเล็บจะได้ติดตั้งครับ ก็กดออกครับ แล้วก็เข้าเกมครับ นี่ครับ เข้าที่เซิร์ฟที่ต้องการเลยครับ นี่ครับ เราก็ต้องมีหนังสือครับนี่
ทำอะไรเหรอ
มา แล้วก็เข้ามา นี่ก็ได้โกเลมแล้ว ครับขอบคุณครับ